ลองไปกินดูพี่
เอาจานำก่อนเลย ไปทางคุณซับอ่ะ
ขี่รถไม่มองถนนครับ ขี่รถไม่มองถนนนะมองท่อ
หันมองท่อหันมองท่ออย่างเงี้ย
<laughs>
เอาคือปิดไฟเลี้ยว ก็สวัสดีนะครับผม วันนี้ผมก็
มาเปลี่ยนแนวครับ
จะไป วันนี้ขี่ลีนะ จะไปเปลี่ยนท่อนะผมพาจาไปเปลี่ยนท่อของผมเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว วันนั้นไปเปลี่ยนกับนุมา ก็ของจาก็จะไปหมกเพิ่มนะเอาไปแดก Giorno นะ เอาไปแดก Giorno คันแดงนะ
Giorno ไข่เจียว
ก็นี้เราจะไปทางพูนซับนะเพื่อนไปทางพูนซับแล้วก็เลยพูนซับไปหน่อยนึงจะมีร้านอยู่ก็ท่อ ก็สับไม่แพงประมาณพันเท่าไหร่วะ1,800นะเฮ้ย1,700 1,750 บาทนะแล้วก็มีท่อกรองเลสก็300 บาท รวมใส่เลย ทีนี้ก็ เสร็จจากท่อก็จะไปทำพวกชามพวก อะไรพวกนี้พวกชามพวก remap อะไรพวกนี้นะครับ ไปดูกันว่ามันจะดีขึ้นไหมแต่รถผมมาคือแบบ
เอาเรื่อง
มันไม่มีต้นไงมันเปลี่ยนท่อมาแล้วเปลี่ยนท่อมาแล้วแล้วก็เปลี่ยนท่อเลสมาแล้วต้นมันไม่มีแต่ว่าปลายมันได้อยู่แต่ว่ามันตัดไง พอมันถึงประมาณ100 110 115มันตัดเลยมันบิดไม่ไปแล้วอยู่แค่นั้น ก็วันนี้เราก็จะไป remap ด้วยแล้วก็ทำชาม แต่หลักๆคือผมอยากได้แค่ต้นอ่ะอยากให้ต้นมันมาเพราะเอาไว้ขี่ในเมืองไง ซื้อกับข้าวอะไรอย่างเงี้ย ขี่ต้นพอ ถ้าจะขี่ออกทริปก็ ค่อยถามช่างว่าต้องใส่เม็ดเบอร์อะไรนะ ไม่รู้ช่างจะให้ข้อมูลกูไหม ต้องรอตามกันต่อไป
ช่างจะหมกหรือเปล่า
ไม่
โอ้ย
รู้จะกักความรู้ไว้ไหมถ้ากักไว้ก็ ไปรอบเดียวพอแค่นั้นแหละ
ตัก
เจ๊ก็ขอขี่รถไปเรื่อยๆฮะ
ไอ้รถเฮียเนี่ย
เจอกันตอนใกล้ถึงร้านแล้วกัน
แม่เขากินว่าวะ
มาหมดปอกเลยจ้า
ไป
เหี้ยแซงไม่ได้คิดดูดิ
ก็ไม่เท่าไหร่นะ
แซง หัวต้นแม่งหายจริงเนี่ยหมดปอกกันเนี่ย
อัน เออว่าปอกต้นมาจริง <laughs>
ท่อเดิมแม่งมีต้นไงยี่ท่อนี้แม่งต้นไม่มีเลยอะ
หายอ่ะ มีต้นแต่ปลายแม่งไม่มีเลย
อ๋อเออ ถ้าไปดอนเมืองก็น่าไปเส้นนั้นแหละมาพี่กอบ เอาเรื่องล้อแดงเอาเรื่อง ไหนแบบมันหน่อยดิ แบบแบนแบนอ่ะ
เออ ดีไหมจ๊ะ
เรื่องสวยจัด เสียงดีนะ เดี๋ยวไว้
เออ ดีเลยอ่ะ
จอดแล้วค่อยถ่าย
โอ้
เมื่อวานโคตรเซ็งเลยแม่ง
ตอนแรกผมดูอีกร้านนึงร้าน หลังมอรังสิตนี่แหละ พอดีพี่เขาบอกมาร้านนี้ดีกว่ามี remap อะไรด้วย
เออ ได้เยอะกว่าได้สปริงช็อคใช่ไหม เออ อันนี้ก็เม็ดเดิมนะลีด เฮียลีดแม่งเม็ด20 กรัมแม่งเท่าทีแม็กพี่เลยเฮีย
เม็ดไอ้นี่ด้วยเม็ดตัน
เออ
มันหลีดมันจะแบบว่าช่วงต้นปุ๊บแล้วพอที่ช่วงกลางมันจะหย่อนแล้วก็กลับมาใหม่รอบนึง
ใช่ใช่
เป็นอย่างนั้นเลยพี่หลีด
ถ้าเดิมเลยเนี่ยผมออกมา9,000เดิม
ไอ้นี่เม็ดมันนี่มันเล็กกว่าพวกของ
วิ่งไม่เคยเกิน100เลย
X Max ไหมพี่หรือว่าอ๋อเล็กกว่าใช่ไหมอ๋อ
ใช่พี่เล็กกว่าเลยพี่
แต่น้ำหนักเท่า
เล็กกว่า อืม
ชามก็คนละเบอร์พี่ชาม
อืม
ก็เบลเลอร์เลยชามพี่แม็ก
ชามจิ๋วเนี่ย
ก็สวัสดีนะผมวันนี้ผมก็มาทำข้างนะข้างลีดนะผมมาทำกับจานะ มากัน2 คันนะครับผมอันนี้รถจานี่นะ ก็ มาทำชามนะแล้วก็มี remap แล้วก็มีสปริง torque นะครับผม อันนี้รถผมก็
มีปอกใส่ไปแล้ว
ตอนนี้ก็2 ไมล์200 โล สปริง torque ใส่ไปเรียบร้อย อันนี้เป็นสปริงเดิมนะ สปริงเดิมมานี่ อันนี้ชามเดิม ชามเดิมร้อนชิบหาย
สิ่งใหม่สีม่วง
เออใช่สปริง torque สีเป็นสีม่วงนะอันใหม่ อันนี้ชามเล็กจัดอะ ถ้าทีแม็กนะทีแม็กแม่งใหญ่ใหญ่ใหญ่กว่านี้
สองเท่า
<laughs> ฝ่ามือหนึ่งเอาไม่อยู่อะถ้าเป็นชามทีแม็กนะ
ดูถังเต่าเลย
เฮียเล็กจัดอะ ก็อันนี้ก็มีเปลี่ยนชามนะเปลี่ยนชามเปลี่ยนสปริงท้องแล้วก็มี remap นะครับผม ก็ชุดนี้1,500ผมว่าคุ้มอยู่นะ1,500ไม่แพง บางที่ชาม 1,100 remap อีก1,100แต่นี่คือแบบมีให้ครบเลย เราก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีๆกับรถเราถูกไหม <laughs> อันนี้ผมมาเปลี่ยนแถวดอนเมืองนะ ไม่ไกลจากบ้านนะขี่แป๊บเดียว เรามาดูตอนใกล้เสร็จหรือไม่ก็ remap นะฮะจะดูว่าจะเป็นยังไง ก็ตอนนี้นะผม ข้างเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้ไปลองขี่แล้วมันอยู่ตอนนี้ก็เลยให้ช่างเขา remap ให้นะ ก็สับชาม แล้วก็ remap 1,500นะ มาตำกันได้ อันนี้ก็เรียกว่าซอยอะไรพี่
อะไร
อันเนี้ยเขาเรียกว่าซอยอะไร
โบ45 43
อ๋อ
อยู่ระหว่างซอย45 43
อันนี้ก็เบอร์ร้านใช่ไหม
อันนี้เบอร์พ่อผมเลย
อ๋อ
มีอะไรโทรหาพ่อก่อนไม่ได้
ได้ ก็ใครสนใจก็มาได้นะที่นี่นะ ป้ายนี้เลยอันนี้เป็นเบอร์พ่อเขานะโทรมาติดต่อได้ ร้านถ้าเกิดขี่มันถ้าเกิดเราขี่มาจากฝั่งดอนเมืองฝั่งนู้นใช่ไหม ตรงมาเรื่อยมันจะเจอร้านนี้ร้านเป็นร้านแบตเตอรี่นะ เจริญมอเตอร์ ก็ ชาม สับ พร้อมสปริงท้อก็1,500มาตำก็ได้ ลองเลย ลองขี่แล้วแม่งติดใจอ่ะ บิดบิดอย่างเงี้ย เหี้ยตึงมือเลยใช้ได้ อันนี้ก็กำลัง remap ต่อสายเรียบร้อย
มันเลื่อนแล้วนะ ปกติมันไม่เลื่อนนะเมื่อกี้
จมเลย
ลองไปกินดูพี่
เมื่อกี้มันไม่เลื่อนนะ
อาจารย์พี่น้องขอทาน
รถเยอะนะ มาแล้วครับหลังจากที่จูนเสร็จ ก็จะประมาณนี้ครับ
เหี้ยไปเด็กแว้นไปแล้วแหละ
ไปแล้ว หายไปเลย มาแล้วครับพี่น้อง มาแล้วเอาปะ เอาจัดเลยปะ
มันจะติดลื่นๆอยู่ใช่ไหม ใช่พี่รอขี่ไปสักพักให้แบบ
ก็ตอนนี้นะผมเราก็ เปลี่ยนชาม remap เรียบร้อย ความรู้สึกก็คือ มันก็ดีกว่าเดิมอะดีกว่าเดิมเยอะ เดี๋ยวนี้ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ใช่ใช่
ก็ดีกว่าเดิมเยอะครับของเดิมมันเวลาบิดอะมันจะไม่แบบมันจะวอดๆอะมันจะไม่ค่อยพุ่งแต่นี่คือแบบบิดเดี๋ยวคอยดูนะ เห็นไหม เสียงแม่งดังกว่าเดิมอะ
ก้าวร้าวขึ้น
แม่งก้าวร้าวขึ้น
<laughs> ก้าวร้าวขึ้น
มันพุ่งอะนะอันนี้ก็ ชามอันนี้ผมไม่รู้ว่ากี่องศานะแต่ที่เขาไล่เม็ดคือเขาไล่4 เม็ด ไล่ของเดิมมี6 เม็ดนะอันนี้ไล่4 เม็ด4 เม็ดก็ใช้12 กรัม12
สิบ
กรัม4 เม็ดเลย ความรู้สึกคือ เม็ดมันเบาเม็ดมันเบาแล้วรอบแม่งจัด ยังไม่ค่อยถูกใจนะ แต่ว่าเขาบอกว่าให้
ต้องไล่เม็ดใหม่
ใช่เขาบอกว่าให้เอาไปขี่ก่อนสัก100-200 โลอะ
รัน
แต่เอาไปรันก่อนใช่ไป run-in ชามก่อนเพราะชามมันยังใหม่
ให้รันอินกับชาม
ชามใหม่สายพานใหม่นะมันเลยแบบมันดูแบบหน่วงๆหน่อย แต่ของจามันในนี่ จามันขี่แซงมาเนี่ย ขี่แซงแล้วแบบบิดๆนะ เห็นไหมของจามันจะพุ่งดีกว่าเพราะว่าของจามัน ชามมันใช้มาประมาณ 9,000 โลแล้วไง
9,000
เออใช่ ใช้มาประมาณ 9,000 ละ อาการหน่วงๆมันจะมีน้อยกว่ารถผม
แต่ก็มาถามมีไหมมีอ่ะ
ใช่มันก็มีแหละมันอีกอย่างชามมันใหม่ไงแต่สายพานมันก็ยังใช้ได้ มันต้องรันไปสักพักหนึ่งอ่ะ ก็ลองดู แต่ความรู้สึกคือขี่ในเมืองโอเคเลย เนี่ยขี่รถ
เออขี่มันขึ้นเยอะเลย
ที่ติดอย่างเงี้ยคือมันบิดแซงได้อ่ะของเดิมแม่งโอ้โหมันบิดแซงไม่ได้ยากมันบิดได้แต่ว่ามันช้า มันไม่ทันใจ ก็อันนี้ ต่อคลิปต่อไปผมคิดว่าน่า
โอ้โห
จะทำแบบว่าโอ้โหน่ารักเชียวแก้มสีชมพูเลย
โอเพนโอเพน โอเพนเต็มระบบ
คลิปต่อไปผมคิดว่าน่าจะทำเกี่ยวพวก น้ำมันแล้วค่อยทำพวก open หรือไม่ก็ทำ open ก่อนแล้วค่อยดูน้ำมันว่าหลังจาก remap แล้วทำอะไรเสร็จเต็มทุกอย่างอะ เติมน้ำมันเต็มถังมันจะวิ่งได้เท่าไหร่ ของเดิมอะผมวิ่งได้ประมาณ200เท่าไหร่วะ ประมาณ200 220อะคือน้ำมันกระพริบแล้ว แล้วก็ไม่ได้ลองต่อว่ามันวิ่งได้กี่กิโลนะเพิ่งเติมน้ำมันไว้ อารมณ์ตอนนี้คือความรู้สึกเหมือนรถที่เซียกทำข้างอะ มันจะแบบเครื่องดังๆหน่อยอะดังๆแล้วค่อยพุ่งอะไรเงี้ย
หอนนะเครื่องมันหอนอ่ะ
เออใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะตึงอ่ะ
เดี๋ยวผมปิดแสงให้ดูป่ะล่ะ
เอาว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะ
รอบแม่งดีอ่ะดีกว่าเดิมเยอะ
มาว่ะ บิดมาบิดแซงได้เราไม่ได้การวิ่ง
เออ
แรงขนาดนั้น
ใช่ อันนี้ใส่ท่อผ่าหมกนะแต่ผ่าหมกตอนนี้คือความรู้สึกนะตั้งแต่เปลี่ยนชามเป็นเม็ดอ่ะเออไม่เหมือนผ่าเปิดเลยเฮียรอบแม่ง
เปิด
จัดเกิน โอ้ โอเคแต่ดีอ่ะดีกว่าเดิมเยอะ เดี๋ยวรอสายพาน
แต่ต้องแก้รอบ
ใช่
เครื่องเออรอสายพานเนี่ย
ใช่ รอสายพานมาเข้าที่อ่ะ
เสียงยัง
เข้าที่ให้กลับมาใหม่
ไม่ถูกใจ
ผมว่าไม่แพงนะราคา1,500 1,500ได้ขนาดนี้โอ้โห บางร้านแค่ ชามก็1,500 remap อีก1,000อะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือ1,500 1,500ได้สปริงพร้อมกันนะ ก็รูปภาพก็
เออ
ถ้าใครอยากมาทำนะ เพื่อนๆน้องๆคนไหนอยากมาทำก็ ติดต่อเบอร์ไว้นะเบอร์ที่ผมถ่ายให้ก่อนหน้านี้ ก็ติดต่อมาได้อันนั้นจะเป็นเบอร์พ่อนะ ก็ติดต่อไปก็บอกว่ามา ทำรถ เฮ้ยเฮีย
ออกมาไม่ดูเลย
เออ ไอ้รถแม่งคำรามว่ะ
เออคำรามจริง ดูดิ แต่คำรามแล้วมันเปิดอะเปิดแล้วมาดูดิ
เออ มาจริงเนี่ยพุ่งเลย
เออ
แต่ว่ายังไม่ลองทางยาวๆนะ
Giorno ก็เจอ
โอ้ยเฮีย ยกล้อได้วะยา
เอาวะเอาวะ บอกเลยถ้ามี ABS ตัดอะ
<laughs>
traction เตือนอะ เจอสองวาล์วอะ
ไงทองวะ
อ๋อป้าขับ
อ๋อ เอ้ย Giorno ว่ะ
นี่
อ้าว
เอาวะเอาวะ
สะใจว่ะ ไอ้เหี้ยตอนนี้เอาลงมึงนะจากขี่ XMAX ขี่ Touring ขี่ TMAX Touring ทรงผู้ใหญ่
เออมาซิ่งเฉย <laughs> มาซิ่งได้ไงวะ
พอกลับมาขี่เหี้ยรุ่นนี้แม่งดูซิ่งไปเลยเหี้ยดูเป็นเด็กแว้นเลยตอนเนี้ย แต่กูไม่ได้แว้นนะเว้ยแต่รถมันไล่มาแบบนี้
เออกูไป เออ สเต็ปรถมันมาให้แบบนี้
แล้วไปทางไหนวะจ๊ะ
นี่เดี๋ยวนี่
อ๋อเร็วนี่ใช่ไหม
แล้วก็ติดไฟแดง
เออติดไฟแดง
แล้วก็ติดไฟแดง
แล้วก็เลี้ยวขวามาดีกว่า
โอ้ยเทปก็อย่างแรงอ่ะมัน160อ่ะ ดูไม่ได้
แม่งมาเรื่อยๆเลย ตอนเนี้ยโดนเวฟแดกแล้วตอนเนี้ย
เหรอ
ไม่ได้บิดต่อ
มีนักเรียนเหรอ
ใช่ใช่ โอ้ดีจริงๆเลยว่ะ ไม่อยากคิดถ้าเกิดใส่ท่อเดิมนะ ใส่ท่อเดิมแม่งมันจะพุ่งเลยอะ
ใช่ใช่ อะไรกันวะเนี่ยขับรถโอ้แดงแล้วเฮีย
หน้าไม้อยู่ประมาณ
ไปจะไปกัน
20 20 40นี่คือแบบ จะหน่วงๆหน่อยจะหนืดๆหน่อย ถ้าเกิดว่าเกิน40ขึ้น60อะรอบแม่งจะไหลหน่อย
อืม
จะเบรกไม่เวลาเบรกที่เบรกต้องเบรกจม
เอ้ย ขี่ดีขึ้นเลยขี่ดีขึ้นเยอะ
อืมใช่
จังหวะขี่นั่งขี่นะ
ใช่ ดี ไปได้
ไปพี่นำเลย
โอ้โห มันว่ะมัน แต่เครื่องแม่งดังไปหน่อยแม่งโหดไปหน่อย
ผมว่าแค่นี้ Giorno ก็โดนแล้วบอกเลย
<laughs> อันนี้ Giorno โดนแล้วเนี่ย
เออจริง หนูด้วยจังหวะรถผ่อนอ่ะ
อืม
อืม